วันนี้ได้รับกล่องพัสดุเล็กๆกล่องหนึ่งนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เพิ่งจะได้รับมาตอนเย็นนี่เองค่ะ ประมาณ3 ทุ่มค่ะทุกคนมาส่งดึกมากนะคะ แต่เขาก็บริการดีนะคะ นี่ มีชื่อบอกนะคะว่ามาจากที่ไหนเอ่ย คนส่งก็คือชื่อน้องเข็มพรค่ะทุกคนได้รับแล้วนะคะ เป็นกล่องพัสดุเล็กๆน่ารัก เดี๋ยวรักจังจะต้องแกะลุ้นดูนะคะ ว่าน้องเขาส่งอะไรมาให้เอ่ย แกะมาลุ้นดูกันนะคะ แกะลุ้นดูกันค่ะ <laughs> อะไรเนาะอะไรเนาะ ลุ้นดูนะคะ นี่กล่องเล็กๆน่ารักน่ารัก ว้าว <laughs> เห็นแล้วล่ะค่ะข้างใน ข้างในเห็นแวบๆเห็นแวบๆนะคะ มาลุ้นดูลุ้นดูคืออะไรเอ่ยน้องส่งอะไรมาให้นะ ว้าวว้าวทุกคน น่ารักไหมดูสิคะอุ้ยเป็นที่คาดผมน่ารักจังเลย แบบว่าเขาเป็นแบบอุ้ยดูสิอุ้ยทุกคนน่ารักจังเลย อันนี้จะเป็นแบบว่าเขาถักไหมพรมเนาะแล้วสำหรับคาดผมแบบนี้เออ โอ้ยน่ารักเข็มพรขอบคุณมากพี่รักจังชอบชอบชอบอุ้ยน่ารักน่ารักถูกใจจังเลย ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ส่งมาให้อุ้ยเข้าใจนึกถึงพี่รักจังจริงๆเลยเพราะว่าพี่รักจังก็เพิ่งจะช็อปแบบ แบบเนี้ยมาหลายๆอันเลย พยายามจะอยากได้หลายๆสีเนาะชอบอุ้ยน่ารักเพราะพี่รักจังก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนผมหยิกเนาะแล้วก็เกียดไปยืดไม่ใช่ ไม่ได้ยืดแล้วก็ขี้เกียจไดก็เลยแบบเอาที่คาดผมแบบปิดไปเลยก็จะทำให้เห็นผมเราฟูหยุกหยอง <laughs> หยิกหยองแบบนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆและน้องก็เห็นว่าพี่ก็ชอบคาดแบบนี้น้องก็นึกถึงอุ๊ยขอบคุณมากๆนะที่อุตส่าห์ส่งมาให้ขอบคุณมากๆรักมากๆเลยชอบ love love ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้นะคะ เป็นความน่ารักเป็นความประทับใจที่น้องเขานึกถึงนะคะชอบชอบ มีชุดสีเหลืองคาดสวยๆน่ารัก อันนี้ก็ชอบค่ะที่เป็นคาดแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบนี้อยู่แล้ว น้องเขารู้ว่าเดี๋ยวนี้พี่รักจังชอบคาดแบบนี้ <laughs> ขอบคุณจ้า love บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ